สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮานะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมจะไป สูดอากาศหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพนะครับ ฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ผมต้องใส่แมสเลยทีเดียว เราก็เลยจะไปกันที่ชุมพรนะครับ ไปกดแบบโซโล่นะครับผมกดลงไปคนเดียวเลยนะฮะเราก็จะมาดูกันว่าชุมพรเนี่ยมีอะไรเที่ยวนะแบบ unseen นะครับผมไปลุยคนเดียวด้วยกล้อง GoPro กันน้ำเล็กน้อยนะครับผมตอนนี้ก็ติดอยู่ที่หมอชิตนะครับผมนี่นะฮะติดรถติดชิบหายนะครับผมติดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะพยายามถ่ายไว้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ หลังจากพาเราวาร์ปมานะครับ เราก็มาอยู่ที่สมุทรสงครามแล้วนะ อุ้ยสะอึกเลยทีเดียวครับผิวน้ำขับรถอย่างรวดเร็วเนาะ นี่ เราเหลืออีก4ชั่วโมง44นาทีนะครับผมก็ถึงจะถึงชุมพรนะฮะ แล้วก็มาจะแวะพักกันนิดนึงที่ปั๊ม PT นะ ก็ สมุทรสงครามก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวลงไป เข้าห้องน้ำไปดูอะไรกันหน่อย โอเค นี่เราอยู่สมุทรสงครามแล้วนะผม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะพาทุกคนวาร์ปไปที่ชุมพรกันเลย แล้วก็แวะห้องน้ำกันนิดนึงนะฮะ มีแบบที่ชาร์จด้วยนะเดี๋ยวนี้ สถานประกอบการ ป้องกันยาเสพติดนะครับผมห้ามซื้อยาที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ชุมพรเลยนะครับผม ครับก็เมื่อกี้นะฮะแล้วก็ซื้อมะขามแก้วเนาะ นี่นะฮะมะขามแก้ว กับ นมข้าวโอ๊ตนะครับผมเพราะว่าทริปนี้ผมว่าจะเป็นแบบสุขภาพนิดนึงนะฮะ oat milk ไร้น้ำตาลเนาะ เราก็จะได้มีแรง ลุยกันต่อนะครับผมแล้วก็ก่อนมานี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือพอดี ขับมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็วิ่งเลนขวาสุดนะฮะอยู่ดีๆก็มีรถใหญ่นะครับตัดออกมาปื๊ดอย่างนี้เลยครับโอ้โหนึกว่าจะตายห่าซะแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มีสตินะครับผมอันนี้บอกทุกคนไว้ก่อนนะเวลาขับรถเนี่ยมันจะมีเกียร์นี่นะฮะ เวลาสมมติเราจะเบรกฉุกเฉินนี่นะเราสามารถใช้มาเป็นตัว B ได้นะครับเกียร์เหมือนเกียร์ต่ำนะฮะมันจะทำให้รถเนี่ยมันความหน่วงในการเบรกมันจะเบรกง่ายขึ้นนะครับรถมันจะ slow นะมันช้าลง อ่ะก็เดี๋ยว จะพาอีกทีหนึ่งน่าจะไปถึงชุมพรเลยนะหรือไม่ก็อาจจะแวะกินข้าวแถวประจวบนะไม่แน่ใจ โอเคแต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่ได้นะครับผมเมื่อกี้ก็ไปซื้อตรงเนี่ยนะครับ PT นะ PT Max Mart นะครับผมเราเพราะว่าเราอยู่ปั๊ม PT แต่เขาไม่ได้เติมแล้วเราเติมน้ำมันมาเต็มละ เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่เพชรบุรีแล้วนะครับผมอยู่ปั๊มปตท.ที่เพชรบุรีกำลังจะเข้าประจวบเนาะพอดีง่วงโคตรๆเลยนะฮะ ก็เลยว่าจะ นอนสักแป๊บหนึ่งนะฮะสัก5นาทีนะแล้วค่อยลุยกันแล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออเมซอนกันหน่อยนะ ซื้ออะไรหวานๆเย็นๆกินนะครับผมพอดีผมกินกาแฟแล้วผมง่วงด้วย ก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ถึงประจวบแล้วนะครับผมจะไปถึงชุมพรแล้วนะฮะอีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประจวบกันแล้วนะครับผมก็ ถึงเวลากินข้าวนะครับเที่ยง 11:30 แล้วก็กินข้าวก่อนเนาะจะได้มีแรงไปลุยโอ้โหตาคล้ำมากนะครับนอน ก็มาอยู่ที่ร้านข้าวแกงเต็มร้านปักใต้นะครับ ก็ลองดูไม่รู้อร่อยป่ะเดี๋ยวมา ลองกินกันดูเนาะ ครับก็มา ถึงแล้วนะครับผมร้านข้าวแกงอันนี้ก็สั่งตามนี้เนาะ แล้วก็เขามีผักสดให้ฟรีนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมากินกัน ข้าวแกงใต้นะแถวประจวบ อร่อยครับ เขามีผักสดให้ฟรีด้วยนะ กะปิเด็ดมาก อันนี้ไปเลยทุกคน หอมไหม ใบอะไรไม่รู้ ก็ กินเรียบร้อยแล้วนะครับอิ่มนะครับผมราคาแค่60 บาทนะ มีไก่แบบเป็นพริกไทยดำแบบพริกไทยดำแบบเป็นเม็ดๆเลยอะอร่อยมากเลยผมชอบนะ เนี่ย เต็มร้านข้าวแกงปักใต้นะครับเขาจะมีป้ายแบบตัวโคตรใหญ่เลยพอดีผม เดินเข้ามาแล้วก็เห็นไอ้ขับรถเข้ามาผ่านแล้วเนาะแล้วก็กำลังหิวพอดีนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีทำทางเยอะหน่อยเนาะตรงแถวประจวบอำเภอปรานบุรีอะไรแถวเนี้ยนะ ก็ถ้าเกิดใครผ่านก็แวะมากินกันได้นะครับก็ผมก็สุ่มๆกินแล้วนะอร่อยดีนะฮะแปลกดีแล้วก็มีแบบผักแบบหอมๆนะผมไม่รู้มันผักอะไรเหมือนกันนะก็ถ่ายไว้ละ กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับอีกประมาณ2 ชั่วโมง47 นาทีนะครับ ตอนแรกมัน3 ชั่วโมงนะอาจจะรถติดเนาะอันนี้อาจจะไม่ติดแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไปลุยกันเลยเดี๋ยวเราไปถึงชุมพรแล้วเราก็ ไปกิน ไปหาโรงแรมกันใช่ อันนี้คือผมมาแบบว่าไม่ได้จองอะไรเลยนะ เรามาแบบว่าลุยแบบสู้ชีวิตกันเลยนะครับผม คนที่นี่เขาก็จะชอบกินแบบพวกข้าวกับน้ำพริกกับกะปิอะไรเงี้ย มีผักอะไรเงี้ยฮะ คนแถวต่างจังหวัดประจวบคนภาคใต้อะเนาะ อ่ะก็มาดูกันนะครับว่าที่ชุมพรจะมีอะไรให้เที่ยวแล้วก็เราจะไปอยู่โรงแรมไหน แล้วก็ผมจะลองโทรหาดูนะครับว่าว่างหรือเปล่าเราก็ไปอยู่เลยนะครับ เราไปเที่ยวแบบว่าลุยๆกัน วันนี้ตอนนี้ก็ถึง ชุมพรแล้วนะครับ แต่ว่าอำเภอเมืองนี่อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะ นี่แต่ว่า เรามาแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผมแล้วก็มาจองโรงแรมกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาโรงแรมอะไรดีนะฮะเดี๋ยวมาช่วยกันเลือกนะครับเพื่อนๆตอนนี้มาเติมน้ำมันปตทนะครับ แต่ชุมพรเนี่ยเป็นจังหวัดที่โคตรจะใหญ่นะครับเนี่ย คืออยู่ชุมพรแล้วนะแต่จะเข้าเมืองนี่ชั่วโมงหนึ่งนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูโรงแรมกัน โอเคครับที่แรกนะครับ Loft Mania Boutique Hotel เนาะ ที่นี่ก็ผมลองดูไว้ก็ดูราคาน่าจะไม่แพงนะครับผมเป็น แต่รีวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่รู้เดี๋ยวลองโทรคุยดูนะครับ เดี๋ยวโทรไปนะ สวัสดีครับวันนี้มีห้องว่างไหมครับผม
มีว่างค่ะ 1,400 รวมอาหารเช้าค่ะ
1,400รวมอาหารเช้าใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวอาจจะ walk in เข้าไปครับขอบคุณครับ
ถ้า walk in เตียงคู่เรามีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เตียงเดี่ยวเหลือไม่เยอะนะคะ
อ๋อไม่มีปัญหาครับ ครับ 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 โอเคครับ Loft Mania Boutique นี่คือว่างนะฮะ แต่เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งเผื่อไว้นะ อันนี้1,400นะครับ บอก1,400นะครับผม ใจ AT นี่ก็ดูน่าสนใจเนาะ ดู AT กัน นะ นี่ เราทำแบบนี้เลยนะครับ เราก็ list โรงแรมมาก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเรามาหาเลยเนี่ยมันจะเสียเวลาจัดๆ แต่ว่าเราเผื่อเรามีแผนแบบเปลี่ยนแผนอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ โรงแรมคล้ายๆกับมิกกี้นะครับ AT นี่ น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้น่าจะประมาณ1,200 1,300เนาะจะถูกกว่าเมื่อกี้หน่อย แต่ผมว่าน่าจะพอๆกันนะ นี่นะ มันเหมือนกับเมื่อกี้แหละ แต่ผมชอบเมื่อกี้มากกว่านะเมื่อกี้มีอาหารเช้าด้วย มีสระว่ายน้ำ ไม่เอาดีกว่า เอาวิลล่าวาลิสดีไหม นี่วิลล่าวาลิส นี่เรา list มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องมานั่งไล่ list อีกเพราะว่าตอนแรกว่าจะไป เพชรบุรีก่อนเนาะ แต่ว่ามัน ตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมากเลยครับผมอยากจะหนีฝุ่นก็เลยไปชุมพรแล้วกันอากาศมันดีหน่อย อ๋อวิลล่าวาริสเขาจะเป็นแนวอย่างนี้เนาะบ้านๆหน่อย ไม่ค่อยชอบหรอกชอบแนว modern มากกว่า ลองไปอันนี้ได้เอ้ยนี่เป็นบาร์เลยอ่ะเอ้ยถูกใจว่ะ เป็นบาร์นะ ไหนดูดิวันนี้ผมมาวันจันทร์นะครับยังไงก็น่าจะมีห้องว่างอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยกลัวเรื่องต้องมาจองก่อนนะ โอ้ยอันนี้เป็นบาร์แบบอยู่ชายหาดโคตรเท่ เฮ้ย เฮ้ยเท่ป่ะ เฮ้ยอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะ โทรไปถามไหม สวัสดีครับสอบถามราคาห้องพักหน่อยครับ
ครับผม ห้องพักเรามีแค่สี่หลังนะราคาไม่เท่ากันนะครับมีตั้งแต่1,750 1,800 2,500ครับ
อ๋อ1,750คือเริ่มต้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้มีว่างอยู่ไหมครับ
วันนี้นะครับ
ครับ
มีกี่ท่านนะครับ
คนเดียวครับผม
เดียว ใช่ครับรบกวน add ไลน์ได้ไหมครับผม
แอด
ได้ดูรายละเอียดง่ายๆว่าห้องไหนว่าง
โอเคได้ครับ
เป็น ID ครับ ID ไลน์
โอเคครับ
at sign นะครับ at sign แล้วก็ สะกดชื่อร้านภาษาอังกฤษนะครับ NABLUES
โอเคครับเดี๋ยว ทักไปในไลน์นะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้ดู เป็นเหมือนบ้านๆหน่อยนะฮะผมว่าเพราะว่าเขาน่าจะเปิดเป็นบาร์แล้วก็เป็นห้องเช่าด้วยเนาะ เป็นเหมือนเป็นคาเฟ่นะฮะเนี่ยผมลองดูละ แต่ราคาเอาเรื่องอยู่นะ1,700นะ แต่เขาอยู่ติดทะเลเลยนะฮะ ทะเลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่าเอาที่นู่นดีกว่ามั้งที่แรกอะผมชอบ อันนี้ก็ดีนะแต่ว่ามัน บ้านๆไปหน่อยวะมีอีกที่หนึ่ง เดอะดูโวนี่ดูแพงนะ เดอะดูโวชุมพรนะฮะ มาลองดูตรงนี้กัน อันนี้เรามาแวะปั๊มจองโรงแรมกันก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยว เข้าไปจริงๆก็น่าจะว่างแหละแต่ว่าถ้า walk in เข้าไปแล้ว อุ้ยอันนี้เป็นแบบ Beach Resort and Golf เลยอ่ะเฮ้ย โอ้แต่อันนี้ประมาณ 1,800 นะเอาเรื่อง ลองโทรถามดูนะครับผมว่านี่ดีนะนี่เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เออ โคตรหรูหรา เออเราบางทีเราต้อง ไปหรูหรา สวัสดีครับสอบถามราคาห้องพักหน่อยครับ วันนี้ครับผม อ๋อโอเคตอนนี้ห้องยังว่างอยู่ไหมครับ อ๋อโอเคเดี๋ยว walk in เข้าไปครับ อันนี้เกือบ 1,800 นะครับแต่ว่า โอเคเลยนะผมว่าดูดีกว่าที่แรกแล้วก็แบบดูหรูหราเลย เออผมว่าไปที่นี่แหละนี่กดเส้นทางไปเลย ไป1 ชั่วโมง 28 นาทีครับเห็นไหมตอนนี้เราอยู่ชุมพรเนาะแต่ว่า คือ พอจะไปนู่นนี่นั่นนะ มันก็ เขาเรียกอะไรอะชุมพรมันเป็นจังหวัดที่โคตรใหญ่นะฮะเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้เนี่ย1 ชั่วโมง 28 นาที เราก็จะถึงประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามเนาะก็อย่างนั้นก็มีอะไรให้เที่ยวอยู่นะฮะน่าจะมีอะไรให้เที่ยวนะ อ่ะอันนี้เป็นการจองโรงแรมแบบเร่งด่วนนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะป้าจะไป คิดว่าน่าจะไปถึงสุราษฎร์ได้นะหรือไม่ก็ สตูลนะจริงๆอยากไปสตูลนะเขาบอกอากาศดีที่สุดนะแต่สตูลนี่น่าจะไกลชิบหายนะอาจจะต้อง ไปที่ สุราษฎร์ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันวางแผนการเดินทางดีๆอาจจะได้อยู่นะ แล้วก็ตอนดึกๆอาจจะไปพวกผับชุมพรอะไรเงี้ยนะเราเป็นสายเที่ยวกลางคืนนะครับผม นิดนึงนิดนึงนะโอเค เดี๋ยวไปลุยถึงโรงแรมแล้วเราจะวาร์ปตัดไปให้นะฮะแล้วเราถ่ายรูปให้ดูว่าโรงแรมดีขนาดไหนครับ โอเคนะ เฮ้ยโอ้โห ไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ครับผมมันเป็นกอล์ฟอ่ะมันเป็นสนามกอล์ฟดูดิ ใหญ่มากครับเป็นกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทอ่ะ นี่เพิ่งถึงนะครับผม โอ้โห 1,700ครับ5 ดาวเนี่ย โอ้ดูดิ จอดตรงไหนไม่รู้นะเดี๋ยวหาที่จอดกันนะ เดี๋ยวเช็คอินก่อนเดี๋ยวเช็คอินก่อนโคตรใหญ่เลยดูดิ เออนี่เขาให้มาวนนะ เดี๋ยวไปวนหาที่จอดก่อน เขาบอก นี่โอ้โห นี่ทางเข้าอ่ะ ยี่ถ่ายไม่ทันลิฟต์มัน ขับเร็วนะฮะ เออเหนื่อยแล้วอยากเข้าไปนอนพัก โอ้ดูดิ โอ้โห โคตรใหญ่เอ็ดเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมพาไปดูทัวร์เลย โรงแรมนี้ใหญ่มาก ราคาไม่แพงนะ มาเริ่มจากข้างหน้าห้องกันเลยนะครับผม ดูนะ นี่ห้องน้ำนะฮะ โอ้โห มีทุกอย่างที่คุณต้องการนะฮะ ไม่ต้องเอาอะไรมาเลย มี shower cap มีถุง ขยะเนาะ มีซุป ฮะ อ่านว่าซุปเหรอ อะไรของกูเนี่ย มีไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็มีอ่างแบบเป็นอ่างอย่างนี้เลยนะ นี่อย่างนี้สะอาดมากครับ แล้วก็มีทุกอย่างครบครัน แล้วก็มีแบบฝักบัวเนาะ นี่แช่อ่างแล้วคืนนี้ นะฮะ แล้วก็ เอ๊ะแต่ไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันเนาะ ไม่เป็นไรผมเอามาละ ก็ ต้องไม่มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมันจะครบครันจนเกินไป แล้วก็มีน้ำนะครับ อันนี้เป็นตู้เนาะ ตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็น ของข้างในก็คงไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ขาย แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำเนาะ แล้วก็มีร่ม ตู้เซฟแบบเล็กๆ แล้วก็เข้ามานี่คือเตียงนะโคตรใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นหมอนข้างผมนะไม่ใช่ของโรงแรม แล้วก็นี่คือกระเป๋าผมเอง ก็เดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน อันนี้ นี่นะ แล้วก็นี่ทีวีเล็กไปหน่อยเนาะ แล้วก็แว่นตานี่ของใครก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ของผมนะ แว่นตาอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะอันนี้คือ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นที่วางของนะครับ ใหญ่ ห้องใหญ่มาก อุ้ย ล่วงเฉย ทีวีก็เป็นยี่ห้อชาร์ปหน้าเล็กๆธรรมดา แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว วิวเป็นยังไง วิวก็เป็นวิวอย่างนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ วิวแบบเป็นพืชผักสวนครัว แต่ว่าเราไม่ได้วิวติดทะเลเนาะ มันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ผมก็เอาถูกสุดเนาะ นี่ก็เป็นแต่ห้องใหญ่มากนะ เสียดายนี่มาคนเดียวนะ ถ้ามาหลายๆคนน่าจะฟินเลย นี่ม่านก็เป็นแบบปิดทึบแสงได้หมดเลยพร้อมจะนอน เดี๋ยวขอพักผ่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพาไปดูส่วนกลางกันว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับผม มาดูกันว่า ผมอยู่ตรงด้านหน้านะ มี ที่ปาเป้านะ เดี๋ยวผมลองดู เหมือนจะเป็นโรงแรมก๊อปสมัยก่อนนะ เก่าละ ราคาก็เลยไม่แพง 5 ดาวอะไรเงี้ย แต่ว่าโรงแรมเก่าแล้วนะครับผม ก็มีโต๊ะพูลนะ ปิดไปอยู่ถ้าจะเล่นก็น่าจะถามเขาแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่ เดี๋ยวค่อยมาเล่น นี่ก็จะเป็น โซนร้านอาหารนะฮะ ไปดูสระว่ายน้ำกัน นี่นะ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับผม นี่ก็จะใหญ่มากนะ มี2โซนด้วย วันนี้เงียบหน่อยนะฮะพอดีผมมาวันจันทร์เนาะไม่น่ามีแขกเท่าไหร่ แล้วนี่เป็นทะเลนะฮะ เป็นทะเลหาด ชื่อว่าหาดลีอะไรสักอย่างนะผมก็เพิ่งเคยมานะของชุมพรนะ มาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ประมาณเกือบ5 โมงแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะไป ฟิตเนสซะหน่อย เดี๋ยวลองถามเขาดูนะว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟเลยเนาะ แต่คงไม่ได้ตีนะครับตีกอล์ฟไม่เป็นอะดิ นี่ fitness center ไปดูกันหน่อย โอ้มีปิงปองด้วยนะฮะ มีปิงปองด้วย อ๋อนี่เป็นห้องน้ำนะ แล้วก็มีโซนเด็ก นี่นะฟิตเนส โอ้มันต้องปิงปองด้วย โอ้นี่มีเป็นพวก ดำน้ำด้วยนะ แต่ว่าปิดไปละ นี่นะฮะ โอ้ใหญ่มากนะครับผม ไม่ถึง 2,000 อ่ะมีอาหารเช้าด้วยนะ เนี่ย ดูดิ เงียบมากเหมาะกับการพักผ่อนสุดๆเดี๋ยวไปดูชายหาดกันดีกว่า นี่เป็นทะเลนะครับหาดลีนะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นเกาะ ชุมพรจะมีเกาะเยอะนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ฮะวันนี้ก็วันจันทร์นะเนาะไม่ค่อยมีคนแล้วก็ไม่ได้ฮิตในหมู่ฝรั่งเท่าไหร่นะครับก็จะมีแค่ครอบครัวเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็นเกาะอะไรสักอย่างนะฮะต้องนั่งเรือไปเนาะ แถวนี้ก็ไม่ค่อยนิยมมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เนาะจะเป็นเหมือนทะเลประมงนะ เนี่ยมีแบบ ประมงเต็มเลยนะแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะแต่ว่า มันจะชายหาดมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เนาะเนี่ยจะไม่ค่อยเนียนตา แต่อาจจะมีแบบพวกร้านอาหารอะไรเงี้ย ไปเดินดูได้นั่งเล่นๆอะไรเงี้ยได้อยู่ อันนี้ก็เป็นโรงแรมเนาะนี่เป็นโรงส่วนของโรงแรมตัวใหญ่มากนะ โอ้ แต่ว่า เหมือนเขาเคยดังมาก่อนนะแต่ตอนนี้มันเงียบๆมากเลยฮะอาจจะเป็นเพราะวันจันทร์ละมั้ง เพราะว่าก็ไม่เห็นมีคนมาตีกอล์ฟอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเล่นฟิตเนสว่ายน้ำแล้วก็ลงทะเลกันสักนิดสักหน่อยก็ได้ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินซีฟู้ดกัน หรือจะกินโรงแรมดีไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูก่อนแต่ที่เขาบอกจะมีซีฟู้ดตรงนี้นะฮะเราก็เดินไปกินได้ พรุ่งนี้เราก็ไปลุยกันต่อ พรุ่งนี้เราจะไปจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะวันนี้เราก็ เหมือนเป็น ตรงๆแล้วชุมพรมันก็เป็นจังหวัดทางผ่านนะ สถานที่เที่ยวมันก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะที่ดังๆก็จะมีเกาะเต่าแล้วก็มีเกาะเสม็ดเนาะ ซึ่งมันก็ ต้องมาถึงให้เร็วกว่านี้นะผมอันนี้ผมออกมา 7-8 โมงเนาะก็ถึงก็คือบ่าย 3ละ ไปไม่ทันแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องนอนพักด้วย <laughs> แต่หาดตรงนั้นน่าเล่นนะโคตรไกลเลย ต้องขับรถไปนะถ้าอยากไปลองเล่นดูเนี่ย ที่มันเป็นหาดยืดออกไปนะ เรือเยอะไปหน่อยนะผมว่า อ่ะไปเดี๋ยวไป ใช้ส่วนกลางโรงแรมให้คุ้มกันหน่อยดีกว่า ก็เข้าฟิตเนสมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว ออกกำลังกายกันสักหน่อยเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เล่น อันนี้แล้วกัน นะ ไหน จัดไป ออกให้พอมีเหงื่อนะครับแล้วก็ไปว่ายน้ำนะ easy นะ นี่นะปิงปองสำหรับคนเหงาเราสามารถตีคนเดียวกับกำแพงได้นะ เป็นไงล่ะเอาจริงเอาจริงเฮ้ยกากเกินโอเคฮะก็เดี๋ยวขอออกกำลังกายก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราตัดไปที่ว่ายน้ำกันดีกว่า ก็เหมือนที่นี่นะครับจะเป็น เหมือนโรงแรม เก่านะฮะคือเรารู้สึกว่าทุกอย่างแบบเก่าไปหมดแต่ว่าคือสมัยก่อนนะคงจะเป็น โรงแรมที่ดีมากๆนะฮะไม่รู้ว่าผมไม่ได้ดูประวัตินะก็สุ่มๆมา อย่างเครื่องนี้เนี่ยลองดูได้ฮะแบบ โบราณมากนะฮะเปิดไม่ได้เลยเนี่ย แต่คือแบบคือคุณภาพคือดีมากเลยนะ แต่เหมือนซื้อมาแบบหลายสิบปีแล้วอะ แบบโต๊ะปิงปองเงี้ยเก่ามากทีวีอะไรเงี้ยแต่คือดูแอร์ดิ เนี่ยยุคนี้ไม่มีนะแอร์อย่างเงี้ย <laughs> แต่คือแบบ ตอนนั้นอาจจะคืนละแบบ 4-5 พันก็ได้นะคือดีมากๆอะโรงแรมใหญ่มากเขาก็อาจจะแบบปรับราคาให้เพราะโรงแรมเก่าแล้วขี้เกียจ renovate อะไรอย่างงี้นะแต่ว่า ทุกอย่างมันก็ยังดีอยู่นะฮะนี่ออกกำลังกายมาแล้วนะก็ พอก็ชุ่มมาช่วยนะฮะ ไปว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวล้างหน้าแล้วจะได้หน้าไม่มันแผลบนะฮะ เนี่ย มีโซนให้เด็กเล่นด้วยเนาะน่ารักมากเลย ดีมากนะเมื่อก่อนคงจะเป็นโรงแรมที่ดีมากๆแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะ ก็มีแขกมาพักนะฮะแต่ไม่ได้เยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยวันศุกร์อาจจะมีแขกเยอะก็ได้นะ ทำเลก็ดีนะเนี่ยดูดิติดวิวทั้งภูเขาทั้งทะเล ดีมากๆเดี๋ยวผมวิ่งอันนี้เสร็จแล้วไปลุยว่ายน้ำดีกว่าให้รอให้มันแดดตกนิดนึงนะ ไปเรียบร้อยละเราไปว่ายน้ำกันไปลุยกันเลยดีกว่าพร้อมแล้วนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุย ลุยนะฮะ โอ้สระโคตรลึกนะครับผม ดูดิ สระลึกนะฮะ ยืนไม่ถึงนะเนี่ย อันนี้เป็นสระลึกนะฮะ ต้องใช้ skill ในการว่ายนิดนึง พอดีผมว่ายน้ำเก่งนะครับก็เลยไม่เป็นไรนะฮะ easy อยู่แล้ว นี่นะฮะ easy อันนี้นี่ผมยืนไม่ถึงอ่ะเนี่ยนี่คือการใช้อีกมือหนึ่งถือเซลฟี่อีกมือหนึ่ง ว่ายน้ำไปด้วยนะครับผม easy เกินไปนะครับผม โอ้สระลึกด้วยนะอันตรายนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปสระตื้นกันดีกว่า ตอนนี้ตื้นหรือเปล่าอ่ะเหยียบได้แหละ นี่สระตื้นทั้งชั่วหน่อย โคตรลึกเลยแต่ก็ว่ายฟินเลยนะ มันสระลึกนะฮะ นี่มีสองสระนะ ร้อนแล้วก็เหนื่อยนะ อากาศร้อนพอดีผมมากำลังจะหน้าร้อนพอดีนะมันเพลียๆแล้วก็มี สระตรงนู้นด้วยเนาะ นี่นะ นี่มีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปลองดูกัน เมื่อกี้จะเป็นสระลึกกับสระตื้นนะ แต่ถ้าถือ GoPro คงว่ายไม่ได้เดี๋ยว พาไปดูกัน อ๋ออันนี้เป็นแบบ นวดเท้า ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวรอดู EP หน้านะฮะอันนี้ EP 1 ก็ฝาก ช่องใหม่ในดวงใจด้วยนะครับสำหรับสายท่องเที่ยวนะฮะจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ